วัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครว่างก็มาคุยนะคะ ทางกลับบ้านค่ะ ก็เลยนั่งตากแดดหน่อย เอาดีวิตามินนะคะทุกคน เหงาเหงาเหงา มาค่ะคุยกันหน่อย สักสิบนาทียี่สิบนาทีนะคะทุกคน คิดถึงกันก็มานะคะ แวะเข้ามาได้ค่ะ บรรยากาศชายทะเลนะคะ นั่งอยู่ แถวท่าเรือ จักรยานก็ผ่านไปผ่านมานะคะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ เหงาเหงาเหงา คุยหน่อยค่ะ สบายดีไหมคะ คนที่เข้ามา เหงาเหมือนกันไหม <laughs> อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่รัก ฟาซาน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ หวัดดีนะคะ หวัดดีนะคะ คุยได้ค่ะ อย่างเงียบค่ะ <laughs> มาแล้วก็มาคุยค่ะ มาคุย มาคุย ยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะเนี่ย เลิกงานแล้วก็เลยแวะนั่ง นั่งตากแดด ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ หวัดดีนะคะ หวัดดีนะคะ สองท่าน สามท่าน เข้ามาแล้วอยู่ให้ได้ห้านาทีนะคะ ข้อบังคับ ข้อบังคับ นั่งสวนตะวันนะคะเนี่ย เพราะว่าจะไปนั่งแถบโน้นมันก็ ตะวันมันก็ส่องกล้องเนาะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งสองเลิฟนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องเตือนสวัสดีจ้า เป็นยังไง สบายดีไหม เลิฟแรกจ้า เรื่อยๆจ้ะเหงา เหงามากกว่า เพิ่งเลิกงานพี่ยังกลับไม่ถึงบ้านเลย มานั่งแวะที่ <laughs> นั่งแวะ เขาจะมีไอ้นี่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะมี นี่ นะ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็ ก็เลยมานั่งตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ลุงจงประเสริมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขึ้นสัก ยี่สิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาที เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ เหงาอ่ะ เป็นไร เป็นไรจะต้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่งน้องเตือน เป็นตา เป็นตาเย็น <laughs> มันว่าเย็นดอกดำเบิดแล้ว ตากแดด เอาดีวิตามิน เพราะว่าอยู่เมืองหนาว มีแดดก็ต้องเอาแดดไว้ก่อน เพราะว่าพอเข้าหน้าหนาวก็ต้องซื้อยาวิตามินกินเนาะ มันก็เลย จะต้องตากแดด ขอบคุณนะคะป้าจง ไอ้ป้าจงป้าเสริมป้าเสริมลุงจง ขอบคุณนะคะ เหงาก็เลยขึ้นค่ะ ทักทายหน่อย คลิปก็ลงอยู่ ใช่ไหม ใช่ไหมน้องเตือน เพราะว่า หวัดดีค่ะยายส้มยายส้ม ยังไม่ขึ้นไลน์เหรอคะ พี่ยังกลับไม่ถึงบ้านเลยค่ะ แวะนั่ง ตากแดดแป๊บหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวอีก เดือนหน้านี่ก็ นี่ก็เย็นลงแล้วค่ะกลางคืนก็เย็นแล้วกลางคืนก็แค่สิบองศาแค่นั้น สิบ สิบสี่สิบห้าองศา ตอนกลางคืน เช้านี่ตื่นไปทำงานตีสี่ครึ่งนี่ออกจากบ้านตีห้านี่ก็ เอ่อ หนาวแล้วต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตบางๆไม่ใส่ตัวหนา เพราะว่ามันยังไม่หนาวมาก อ้าวลงแล้วเหรอตายแล้ว ไปไม่ทัน เดี๋ยวคืนนี้เปิดทิ้งไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ให้เพราะว่า พรุ่งนี้ก็หยุดเสาร์อาทิตย์ก็หยุด เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะไปสวนอีกนะคะไปสวนพริกกำลังออกกำลังสวยเลยค่ะ ถั่วก็คงเต็มแล้วแหละ ลุงเชิงป้าเสริมก็หวัดดีค่ะคุณยายส้มหัวใจพลังบวกสองดวงนะคะ คุณยายส้มก็ ค่ะ ดีแล้วจ้าใช่ไหมดีแล้วหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจ้าดีแล้วจ้าโอเค อ้าวทำไมน้อยแท้ล่ะทำไมลดลงล่ะทำไมลดลงไปธุระเหรอ มีธุระเหรอถึง ถึงขึ้นน้อยจัง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ คุณจงประเสริมก็หวัดดีค่ะคุณเตือนใจ หัวใจพลังบวกนะคะดู ลุงจงประเสริมได้ขึ้นไหมคะได้ขึ้นไหมวันนี้ นั่งอยู่นี่มีทั้งเรือมีทั้งเครื่องบินมีทั้งนกทั้ง ธรรมชาติเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าใครกวนห่าน บินเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ ยายส้มผ่านแซบก็บัดดีจ้าคุณเตือนใจ ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะคะ พอนั่งอากาศอย่างนี้มันก็ <laughs> มันก็จะหาว <laughs> น้ำอ้อยหวัดดีจ้าพี่นาหวัดดีจ้าพี่นานหวัดดีนะคะหวัดดีคุณป้าไก่นะคะ เอ้ยน้ำอ้อย อันนั้นอ้อยหวานไม่ใช่เหรอน้ำอ้อย อันนี้อ้อยหวานของใครเอ่ย หรือว่าของป้าไก่นั่นแหละหวัดดีค่ะ หวัดดีนะคะ ลุงจงป้าเสริมก็วันนี้ลุงจงไม่ได้ขึ้น ค่ะพี่นันอ้าวอย่าห่างหายค่ะ ขึ้นเลยค่ะ สักวันหนึ่งชั่วโมง ก็ยังดี เก็บ เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะคะ ยายส้มก็สู้ๆยายส้มก็บัดดีจ้าน้ำอ้อย น้ำอ้อยก็ดีจ้ายายส้มสวัสดีนะคะ ช่างคุณช่างหวัดดีนะคะหวัดดีครับคุณน่านหวัดดีค่ะหวัดดีนะคะ เป็นไงมั่ง คุณช่าง คุณช่างขึ้นตัดต้นไม้เหรอ โอ้อุปกรณ์ครบครบเลย อ้อยหวานก็ดีจ้าคุณเตือนอ้อยหวานก็ดีจ้าลุงจงประเสริม ยายส้มก็หวัดดีจ้าช่างบ้านนอกอ้อยหวานก็ดีจ้าช่างบ้านนอก ยายส้มไปนั่งอยู่ ล้มไม้ นะจ้าพี่นะ <laughs> มันร้อน มันมันมันว่ามันร้อนมันก็ไม่ร้อนนะมันก็ร้อนแค่ จะนั่งเอาแดดยายส้ม <laughs> จะนั่งเอาแดด เอาดีวิตามินนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าที่นี่ดีวิตามินมันไม่มีมันมีแต่หน้าร้อนนะคะพอเดี๋ยวมันก็เข้าหน้าหนาวอีกแล้วค่ะ พอเข้าหน้าหนาวก็ต้องซื้อวิตามินกินนะคะ <laughs> อ้อยหวาน ปักปะไก่เด้อจ้ายิ้มยิ้มมาเพราะว่าอ้อยหวาน อ้อยหวาน น้ำอ้อย อ้อยหวานก็มีไม่ใช่เหรอป้าไก่ อ้อยหวานนี่น้ำอ้อยอ่ะ ตัวใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยตัวใหม่อีกแล้วใช่ไหม ลุงจงป้าเสริมก็หวัดดีจ้าคุณอ้อยหวานไอ้ยคุณน้ำอ้อย <laughs> อ่านแต่อ้อยหวานน่ะเพราะว่าเคยอ้อยหวานเนาะ อ๋อยายส้มหวัดดี หวัดดีพี่หวัดดีพี่นันหวัดดีนะคะหวัดดีนะคะสู้ๆหัวใจพลังบวกลุงจงก็เสริมเขาหวัดดีค่ะช่างบ้านนอกหัวใจพลังบวกสองดวงนะคะ คุณช่างก็หวัดดีครับยายส้ม คุณช่างกี่โมงแล้วคะเนี่ย กี่โมงแล้วที่เจแปนกี่โมง มันจะร้อนแค่หน้า โอ้ยวันนั้นเก็บไอ้นั่นน่ะไอ้อ่า แบล็คเบอร์รี่เนาะ ได้ตั้งหมวกกันน็อกนึง ได้ประมาณประมาณสองโลกว่าเกือบสามโลอ่ะ เยอะมาก สามทุ่มสี่สิบสี่ครับ โอเคค่ะ สามทุ่มสามทุ่ม เหมือนกับบ้านเราเหรอ เหมือนกับเมืองไทยเหรอ เมืองไทยตอนนี้กี่โมงอะที่นี่กี่โมงแล้วอะ บ่ายสองโมงสี่สิบห้าบ่ายสองโมงสิบสี่สี่สิบห้า สามสี่ห้าหกเจ็ด เท่าเท่ากับเมืองไทยเหรอ เวลาเท่ากับเมืองไทยใช่ไหมคะ ขอบคุณทั้งสิบท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สงสัยของคุณช่างเยอะ <laughs> มันจะร้อนแค่หน้านั่งตากแดดมันจะร้อน อ๋อเมืองไทย ทุ่มสี่สิบห้าเหรอยายส้ม นี่ไม่ใช่ยาส้มหรอกนะนี่ต้องเป็นตะคุณตาเอใช่ไหมคะคุณตาเอ ใช่ไหม <laughs> อ๋อเร็วกว่าเมืองไทยเร็วกว่าเมืองไทยเร็วกว่าเมืองไทยสองชั่วโมง ที่เจแปน แต่ที่นี่จะช้ากว่า เพิ่งจะบ่ายสองโมงครึ่ง ที่นี่ไม่กลัวฝ้าขึ้นหน้านะคะยายส้ม เพราะว่าหน้าดำยิ่งดำยิ่งสวยนะคะ <laughs> จริงๆนะยิ่งดำยิ่งสวย เอา นั่งไม่ถนัดอะ นั่งไม่ถนัด ให้ดูให้ดู บรรยากาศดีนะคะ <laughs> เอาเอาดีวิตามินค่ะเอาดีวิตามิน ก็มันอยากหนาวมันอยากหนาวก็ต้องนั่งตากแดดให้มันร้อน แล้วกลับกล้องนะคะกลับกล้อง กลับกล้อง ตรงโน้นเห็นเห็นลูกไอ้นั่นอะไอ้ลูก เอ่อแบล็คเบอรี่น่ะในป่าน่ะ เถามันทั้งนั้นเลยนะคะน่ะ สงสัยเยอะเหมือนกัน มันก็จะเป็น เป็นบ้านเป็นหลังนะคะ บรรยากาศดีไหม ชอบในร่มไม้วันนั้นที่ที่ที่ฝนตกก็หยุดร่มนี้นะคะเนี่ย มันตก เปียกไม่ถึงร่มไม้เปียกไม่ถึงข้างล่าง คิดถึงบ้านเรา ไผน้อแลบลิ้นมานี่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เดี๋ยวนั่งนั่งหันหลังให้แดดก่อน เอา เอากล้องไปทางนู้น ไผน้ออีตานี <laughs> ทีนี้รู้ยัง <laughs> ผีหัวล้านว่าซ่านไผน้ออีตานี บอกแล้วว่าแล้วเจ้าต้อง หาทำนอลาบาตีนใช่ไหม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  บาลาดีนใช่ไหม ข่อยบ่ได้ไปหาเจ้าเลย ขอโทษเด้อ ขอโทษหลายๆเด้อ ขอโทษหลายๆเด้อบาลาดิน ผี ตั้งชื่ออีหยังผีหัวล้าน โอ้ยเนาะ <laughs> ใช่ไหม ทีนี้รู้หรือ หรือยังว่าผ่านแล้วเป็นยังไง <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมบาลาดีน เจ้าก็ได้เนาะ โอ้ย เจ้าบ่ต้องมาขอโทษข่อยดอก อ้าวก็ขอโทษเนาะเนาะตั้ง จักมื้อแล้วนี่ ไอ้นั่นแหมไอ้บ้าน โอ้ยเว้าเว้าก็เว้าบ่ได้เนาะ บ้านน้อยข่อยแหมบ้านน้อยข่อยมัน เอ่อ มันเปลี่ยนใหม่แหม มันเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไอ้ หมู่ที่ที่อยู่บ้านน้อย ที่ข่อยไปให้น่ะ มัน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 เด้งออกเบิดเลย ข่อยก็งง หาไม้กันสั่นหาเฮ็ดหยังไม้กันสั่น พี่หัวล้านกระช่างบ้านนอกว่าซั่น หาเฮ็ดหยังไม้กันสั่น ไม้กันสั่นข่อยก็นี่อยู่ตั้งตั้งโคโลอยู่นี่ล่ะ กับไอ้โทรศัพท์นี่ล่ะ โอ้ยโอเคค่ะ อีกสองนาทีจะไปแล้วนะคะทุกคน ไม่ขึ้นถึงครึ่งไม่ขึ้นถึงชั่วโมงนะคะ เอาแค่หอมปากหอมคอได้คุยกันสนุกสนานค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคิดถึงนะคะ ทุกคน ก็ยังไงก็ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อ ยังไม่ได้ไปของใครมากมายอะไรก็ พี่สุพี่สุมาทัน <laughs> พี่สุมาทันนาทีสุดท้ายสวัสดีนะคะ พี่สาว ขาตั้งกล้องเจ้า ต้องมีเด้อก็มีอยู่นี่ดูก็ตั้งกล้องอยู่นี่ดู ข่อยว่าอยากได้ดอกขาตั้งกล้องข่อยอยากได้เงิน <laughs> ว่าซั่น <laughs> ขอบคุณนะคะพี่สุลุงจงป้าเสริมก็หวัดดี หวัดดีค่ะ ดีผีหัวล้าน ผีหัวล้านเจ้าต้องไปซื้อ โดยด่วนแม่นบ่ บ่ไปบ่ซื้อยังบ่ได้เงิน ยังบ่มีเงินซื้อ น้ำอ้อยก็หวัดดีจ้าพี่สุ ลุงจงประเสริมก็หวัดดีค่ะ พี่สุหัวใจพลังบวก อันนี้พี่สุรีนะคะ ไม่ใช่มาดามสุเด้อทุกคนถ้าเห็นชื่อนี่อย่าทักมาดามสุเด้อ คนละคนเด้อจ้ะ อันนี้พี่สุก็คือพี่สุนะคะ พี่สาวที่น่ารักนะคะ ไปบ้านคนอื่นชอบทัก ชอบทักว่า เอ่อ คุณมาดามสุนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่มาดามสุเอ่อโนเวย์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ขอตัวลงนะคะ ขอตัวลงก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง นั่นเห็นบ่นั่น มันบ่เห็นมันมืดตึบเลยค่ะ มันสวนตะวัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไม่เอ่ยชื่อค่ะ ขอบคุณยายส้มป้าไก่ เอ่อ คุณช่าง เอ่อ ปาลาตีนพี่สุเอ่อลุงจงป้าเสริมนะคะ คุณช่างขอบคุณมากๆนะคะ อ้อยหวานน้ำอ้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามา จอดอยู่ไม่ได้คอมเมนต์ก็ ต้องขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ บายค่ะ